สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพบุญรวีตีข่าว วันนี้คุยเรื่องผู้ว่ากทมครับ วันนี้มันมีเรื่องที่จะต้อง ให้ท่านทั้งหลาย ได้ฟังความคิดเห็นของบุญรวี และก็ข่าวคราวที่จะพูด ให้ท่านได้รู้ว่าการเลือกตั้งผู้ว่ากทมนี้ มันไม่ใช่เรื่องยาก มันเป็นการตัดสินใจที่ง่ายมาก เพราะบ้านเมืองเวลานี้มันมีสองฝั่งใช่ไหมล่ะ คือระบอบประยุทธ์กับระบอบทักษิณ สู้กันสองฝั่ง ระบอบทักษิณก็เป็นระบอบ ประชาธิปไตย เขาชนะการเลือกตั้งโดยประชาชน จนส่งผลให้คนของเขาไม่ว่าจะเป็นทายาทตระกูลชินวัตรหรือใครก็แล้วแต่ชนะแล้วก็ได้เป็น ผู้บริหารประเทศ อีกฝั่งหนึ่งก็คือระบอบประยุทธ์ ระบอบประยุทธ์ค่อนข้างจะเป็นระบอบที่ว่า ไม่ใช่เป็นระบอบประชาธิปไตย 100% มันเป็นประชาธิปไตยแค่ ครึ่งบกครึ่งน้ำครึ่งคางคกครึ่งกบ และแค่สลึงเดียวเพราะมันมีสว250เป็นตัวกำหนด อำนาจไม่ใช่มาจากประชาชน ประชาชนไม่มีอำนาจจะตั้งผู้บริหารประเทศ อำนาจอยู่ที่สวเป็นคนกำหนดทิศทางอะไรต่างๆที่ผมพูดเรื่องนี้มาก่อน ที่จะเริ่มเรื่องของผู้ว่ากทมหลายคนอาจจะสงสัยเฮ้ยมันเกี่ยวอะไรกับการเลือกตั้งท้องถิ่นเกี่ยวสิครับ มันผูกกัน มันผูกพันกันเพราะมีหลายพรรคที่ส่ง ผู้สมัครเลือกตั้งผู้ว่ากทมหรือว่าสกก็มีในนามของพรรคการเมืองแต่กฎหมายเขาไม่ได้กำหนดว่าคุณจะส่งในนามพรรคการเมือง ส่งในนามอิสระก็ได้ ถึงแม้บางคนจะลงในนามอิสระแต่เบื้องหลัง มีพรรคการเมืองสนับสนุน เป็นแบ็คอยู่เต็มตัวเลยครับ ฉะนั้นผู้สมัครหลายคนเนี่ยไม่ว่าจะเป็น คุณวิโรจน์ลักษณาอดิศรพรรคก้าวไกลหรือคุณสกลทีพัทยกุลลงอิสระหรือคุณสุวัชวีสุวรรณสวัสดิ์ลงในนามพรรคประชาธิปัตย์อัศวินฝันเมืองในนามพรรคในนามอิสระหรือคุณชัชชาติสิทธิพันธ์ ซึ่งลงสมัครอิสระหรือคุณสิทธา ทิวาลีลงสมัครในนามพรรค ไทยสร้างชาติอะไรทำนองนี้ นี่เป็นเรื่องที่ท่านรับรู้และก็ยังมีอีกหลายคนคุณรสนาคุณอะไรต่างๆเนี่ย นะผมไม่อยากจะไปบอกว่าเป็นตัวประกอบอะไรต่างๆนะให้เกียรติประชาชนครับเขาก็จะดูนโยบายนู่นนี่นั่นว่านโยบายต่างๆเนี่ยมันจะมาอะไรยังไงกันแน่ แต่เอาละมันจะมีผู้สมัครหลายคนถ้าถามผม ผมว่าก็คือการตัดสินใจง่ายนิดเดียว มันมีสองฝั่งครับ และตัวแทนของฝั่ง อนุรักษ์นิยมเนี่ย ก็มี อย่างคุณสุกลทีเนี่ยก็ โด่งดังมาจากการเป่านกหวีดกกปส.คุณสุวัชวีก็อยู่ในฝ่ายของพรรคประชาธิปัตย์ ที่หลายคนบอกคือพรรคแมลงสาบก็ฝ่ายอนุรักษ์นิยม อัศวินฝันเมืองก็ฝ่ายอนุรักษ์นิยม เติบโตมาจากประชาธิปัตย์ได้ตำแหน่งมาจากประชาธิปัตย์ แล้วตอนหลังพลเอกประยุทธ์ก็ตั้งให้เป็นผู้ว่า ก็ไม่ขึ้นกับพรรคประชาธิปัตย์ตัวเองก็ลอยนวลอยู่ มา5 ปี คุณชัชชาติก็อยู่ เป็นแคนดิเดตนายกของพรรคเพื่อไทย แต่คราวนี้อาจจะเขินถ้าลงพรรคเพื่อไทยเดี๋ยวก็จะไม่ประสบความสำเร็จก็อยากจะคิด ลงในนามอิสระ แต่ก็ยัง ตัดสายสวาทสายสัมพันธ์กับโทนี่วูดซัมไม่สำเร็จ นะเพราะว่าพรรค เพื่อไทยเขาเชียร์ชัชชาติแล้วก็มีสกทั้งหมดเขาไม่ได้ส่งผู้สมัครผู้ว่าเขาก็เอามาแปะกับชัชชาติฉะนั้นคนมันก็มองเห็นว่าแบ็คก็คือโทนี่วูดซัม โทนี่วูดซัม ส่วนสิทธาศิวาธิวาลี ก็อยู่เพื่อไทยมาก่อน แบ็คก็คือคุณหญิงหน่อย นะแตกเชื้อแตกหน่อออกมาแตกแบงค์พันออกมาแต่ เขาก็ไม่ได้ดูดีอะไรกันคือออกมาแบบโกรธกันว่างั้นเถอะ แต่เอาละสองฝ่ายที่ผมเล่าให้ฟังเนี่ย ก็มีสองฝ่าย ที่เป็นหัวเรือใหญ่ที่เป็นพี่ใหญ่เขา ฝ่ายหนึ่งฝ่ายอนุรักษ์นิยมแน่นอนคนที่เป็นแชมป์เก่าตำแหน่งเก่าคือพลตำรวจเอกอัศวินผันเมือง พลตำรวจเอกอัศวินขวัญเมือง นะอยู่ในตำแหน่ง รอง ผู้ว่า เพราะก่อนคุณชายหมูสุขุมพันธ์เป็นผู้ว่าแล้วก็ถูกคณะประยุทธ์ในปลดออก พอปลดออกก็เชิญอัศวินมาเพราะว่าเป็นเตรียมทหารมาด้วยกัน อัศวินก็ขึ้นมาทำงานมาหลายปีครับ ก็เกิดติดอกติดใจในรสชาติของผู้ว่ากทมก็กลับมาลงอีกในนามอิสระไม่สังกัดพรรคการเมือง นี่ก็มองกันออกว่านี่คือพี่ใหญ่ในซี่ของ กลุ่มอนุรักษ์นิยม ซึ่งคนกรุงเทพ แน่นอนเขาก็อนุรักษ์นิยมจะเห็นได้ว่าการเลือกตั้งเมื่อปี 2562 เนี่ย พรรคที่ได้เสียงข้างมากในกรุงเทพก็กลายเป็นพรรค กลุ่มอนุรักษ์นิยมกลุ่มที่ ให้ความนิยมชมชอบกับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาถึงแม้ว่าประยุทธ์เนี่ย จะยึดอำนาจมาแต่คนกรุงเทพเขาชอบความสงบบ้านเมืองสงบจบที่ลุงยุทธก็จบจริงๆครับบ้านเมืองสงบจริงๆ แต่เดี๋ยวนี้ปัจจุบันนี้คนกรุงเทพจะเปลี่ยนใจหรือเปล่า จะเปลี่ยนใจหรือเปล่า นะแต่ผมคาดว่าคนกรุงเทพซึ่งมีบ้านเป็นรั้วเนี่ยเขาไม่เปลี่ยนใจเพราะเขาไม่เดือดร้อน คนพวกนี้คนมีสตังค์ครับ พี่น้องประชาชนในต่างจังหวัดอดอยากปากแห้งไม่มีสตังค์เงินซื้อข้าวซื้อของไม่มีเงินจะกินคือเขาไม่เดือดร้อนคนกรุงเทพส่วนใหญ่ที่เป็นคนผู้ดีมีสตังค์เขาไม่เดือดร้อนเมื่อเขาไม่เดือดร้อน เขาก็ไม่เปลี่ยนใจบ้านเมืองมันจะเป็นอะไรก็แล้วแต่เป็นประชาธิปไตยหรือจะเป็นเผด็จการทายาทเผด็จการ ผมว่าเขายังอยู่ในจุดนั้นที่จะสนับสนุนอนุรักษ์นิยมอยู่ แน่นอนถ้าสนับสนุนอนุรักษ์นิยมคนที่ได้เปรียบ เขาชื่อว่าพลเอกอัศวินขวัญเมือง อัศวินขวัญเมืองเพิ่งลุกจากตำแหน่งผู้ว่ามาแมป แต่บารมียังมีอยู่เยอะ ในกทม.ในส่วนราชการกทม.ไม่ว่าจะเป็น ผู้อำนวยการเขตต่างๆข้าราชการเขตต่างๆย่อมจะมีความเกรงใจ ฉะนั้นภาษีของอัศวินอย่าเพิ่งไปประมาท อย่าเพิ่งประมาทที่ผมรู้ข่าวมาลึกๆเนี่ยนะครับ ลึกๆใต้ดินเนี่ยเขามีการจัดตั้งอะไรกันไว้เยอะมาก จากบารมีของผู้ว่าที่ชื่อพลตำรวจเอกอัศวินขวัญเมือง มาพูดถึงอัศวินขวัญเมืองซึ่งผมมองนะครับ ผมมองว่าเป็นตัวเต็ง ใครจะมองคุณวิโรจน์ใครจะมองคุณสกลทีใครจะมองอะไรนั่นแล้วแต่มุมมองของท่าน แต่มุมมองของผมเป็นมุมมองที่สู้กันระหว่างสองฝ่ายระบอบประยุทธ์ ตัวแทนเขาที่เป็นพระเอกเป็นพี่ใหญ่ก็คือพลตำรวจเอกอัศวิน ส่วนอีกฝ่ายหนึ่งฝ่ายประชาธิปไตย นะที่มีคุณทักษิณ ที่เขาเรียกระบอบทักษิณ ก็คุณชัชชาติยังไงก็ตัดขาดจากคุณทักษิณไม่ออก นะตัดสายใยไม่ขาดครับก็อยู่อีกฝั่งหนึ่ง สำหรับคุณอัศวินปีนี้อายุ 71 เกิดวันที่ 15 กุมภาพันธ์ 2594 เป็นนักเรียนนายร้อยตำรวจรุ่น 30 เป็นตำรวจมือปราบสายบู๊ทำคดีใหญ่น้อยมามากมายครับ ไม่ว่าจะเป็นการวิสามัญฆ่าโจด่านช้างทิ้งจับกำนันเสียประชาโพพิพิธ ผ่านตำแหน่งสำคัญผู้บังคับการตำรวจกองปราบผู้บัญชาการตำรวจภาค 2ผู้บัญชาการตำรวจนครบาลและรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ หลังเกษียณอายุครับท่านผู้ชม ได้รับแต่งตั้งเป็นรองผู้ว่ากทม.สมัยผู้ว่า หม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์บริพัตร ตุลาคม 2559 พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาใช้อำนาจคสช.แต่งตั้งให้คุณอัศวินเนี่ยเป็นผู้ว่ากทม.แทนหม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์ที่โดนปลด คุณอัศวินพลตำรวจเอกอัศวินเนี่ยทำหน้าที่ผู้ว่ามา5 ปี 5 เดือนและ 5 วัน ก่อนที่จะลาออกเมื่อปลายเดือนที่แล้วคือลาออกเมื่อวันที่ 24 มีนาคม แล้วก็มาลงสมัครผู้ว่ากทม.ในนามกลุ่มรักกรุงเทพไม่ได้สังกัดพรรคครับ ในนามกลุ่มรักกรุงเทพครับท่านผู้ชม แล้วก็มีถาวรเสนเนียมประชาธิปัตย์ อดีตรัฐมนตรี ช่วยว่าการกระทรวงคมนาคมเนี่ยอดีตกกปสเนี่ยเป็นกองเชียร์หลัก เป็นกองเชียร์หลักแล้วก็มีพลตำรวจโทชาญเทพเสสเวชอดีตผู้บัญชาการตำรวจนครบาลเลขาธิการพรรคไทยภักดีเป็นผู้อำนวยการเลือกตั้งเขาชูสโลแกนยังไงครับ เขาชูสโลแกนกรุงเทพต้องไปต่อ ไปต่อแบบไหนไม่รู้ นะ ไปต่อแบบน้ำท่วมรอการระบายหรืออะไรก็ไม่รู้ นี่คือที่ผมมองว่าเขาเป็นตัวหลัก ในกลุ่ม อนุรักษ์นิยม ส่วนคนอื่นอาจจะพาชั้นขึ้นมาอาจจะแซงคิวขึ้นมาจากอะไรอยู่ที่การเข้าใจว่าท่านจะต้องทำหน้าที่ทำการบ้านอธิบายกับประชาชนให้เข้าใจ ถ้าท่านอธิบายให้กับประชาชนเข้าใจท่านอาจจะแซงอัศวินมาก็ได้ นะ ซึ่งคนจะแซงอัศวินก็มีคุณสุวัชวีสุวรรณสวัสดิ์สกลทีพัทยกุล นี่กลุ่มอนุรักษ์นิยม คือระบอบประยุทธ์ ส่วนระบอบทักษิณเนี่ยนะครับยังไงชัชชาติก็ตัดขาดจากทักษิณไม่ได้ ชัชชาติจะลงสมัครอิสระแต่ต้องตัดขาดจาก เพื่อไทยไม่ได้ ตัดขาดจากระบอบทักษิณไม่ได้ คุณชัชชาติปีนี้อายุ56คุณชัชชาติอายุ56ห่างจากคุณอัศวินอายุ71เกิด24พฤษภาคมปี09อายุ56นะคุณพ่อหลายท่านคงจำได้เป็นอดีตผู้บัญชาการตำรวจนครบาล นะแล้วก็รู้สึกจะเป็นผู้ช่วยอธิบดีกรมตำรวจหรือรองอธิบดีตอนนั้น ผมจำไม่ค่อยสนิทแต่ท่านขึ้นไปใกล้ๆอธิบดีคือพลตำรวจเอกเสน่ห์สิทธิพันธ์ กับคุณแม่จิตจรุงสิทธิพันธ์ นะนามสกุลเดิมคือกุลวณิชนะ เป็นญาติกับกุลวณิชนะ คุณชัชชาติเนี่ย พี่สาวก็คือดร.ปรีชยานสิทธิพันธ์ ซึ่งสอนคณะสถาปัตย์ที่จุฬา และก็คุณชัชชาติเนี่ยหน้าตาจะเหมือนกับรองศาสตราจารย์นายแพทย์ฉันชายสิทธิพันธ์เพราะเป็นฝาแฝดกัน รองศาสตราจารย์นายแพทย์ฉันชายเนี่ย เป็นคณบดีคณะแพทยศาสตร์จุฬาแล้วก็เป็นผู้อำนวยการโรงพยาบาลจุฬาสภากาชาดไทย คุณชัชชาติจบปริญญาตรีวิศวกรรมศาสตร์บัณฑิตสาขาวิศวกรรมโยธาเกียรตินิยมอันดับหนึ่งจุฬาลงกรณ์ ปริญญาโทวิศวกรรมศาสตร์มหาบัณฑิตสาขาวิศวกรรมโครงสร้าง สถาบันเทคโนโลยีเมสซาชูเซตส์ที่สหรัฐอเมริกาและวิศวกรรมศาสตร์ ดุษฎีบัณฑิตมหาลัยอิลลินอยส์เออร์เบนาและก็แชมเปญสหรัฐอเมริกามูลนิธิอานันทมหิดล และก็เป็นอดีตผู้ช่วยอธิการบดีเคยทำงานบริษัทเอกชนเคยทำงานรัฐวิสาหกิจหลายแห่งครับ และก็เคยให้คำปรึกษากระทรวงคมนาคมสมัยรัฐบาลคุณทักษิณชินวัตรสมัยที่2และก็รัฐบาลสมัครสุนทรเวชโดยไม่มีตำแหน่งทางการเมือง ไม่มีตำแหน่งทางการเมือง เมื่อมกราคม 2555 เนี่ยคุณชัชชาติ มารับตำแหน่งรัฐมนตรีช่วยคมนาคมในรัฐบาลคุณยิ่งลักษณ์ชินวัตร ตุลาคมปีเดียวกันครับท่านผู้ชม จากรัฐมนตรีช่วยคมนาคมคุณชัชชาติขยับขึ้นเป็นรัฐมนตรีว่าการคมนาคม ได้ฉายาว่าเป็นรัฐมนตรีที่แข็งแกร่งที่สุดในปัตตภี เพราะ ไปผลักดันโปรเจกต์2 ล้านล้านโครงการประเทศก้าวกระโดดครั้งสำคัญ โดยมีรถไฟความเร็วสูงกรุงเทพเชียงใหม่ และก็กรุงเทพหนองคาย พร้อมก็จะยกระดับ ระบบโลจิสติก ยกระดับระบบโลจิสติกคุณภาพสูงครอบคลุมทั้งทางบกทางเรือทางอากาศทางรางเป็นเป้าหมาย พอมารัฐประหารปี 57 ครับ 22 พฤษภาคม 2557 ประยุทธ์ยึดอำนาจ คุณชัชชาติกลับไปทำงานเป็นกรรมการอิสระของบริษัทแลนด์แอนด์เฮาส์ พอเลือกตั้งมีนาคม 2562 คุณชัชชาติได้รับการเสนอชื่อเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคเพื่อไทย อันดับ2รองจาก คุณหญิงหน่อยหรือคุณหญิงสุดารัตน์หลังเลือกตั้งเป็นไงครับ คุณชัชชาติลาออกครับลาออกจากพรรคเพื่อไทย ทำงานอิสระลงพื้นที่พบชาวบ้านพบชุมชนติดตามปัญหากรุงเทพ เดือนธันวาคมปี 2562 ประกาศตัวคนแรกเลย ชัชชาติประกาศตัวคนแรกที่จะลงสมัครในสนามผู้ว่ากทม โดยยังไม่มีวี่แววว่าจะเลือกตั้งเมื่อไหร่ด้วย วันนี้ ชัชชาติสิทธิพันธ์ ประกาศชูสโลแกน ทำงานทำงานทำงาน3อย่างครับทำงานทำงานทำงานขึ้นแท่นเต็งหนึ่งผู้ว่ากทม ทุกโพลจากการสำรวจ เอาละโพลมันจะพลิกหรือไม่พลิกก็ดูกัน เป็นการสู้กันระหว่าง สองฝ่ายระบอบทักษิณกับระบอบประยุทธ์ ใครชนะ ไปดูกัน ใครพร้อมจะแซง ก็ยังมีโอกาส ในฝ่ายของ ประชาธิปไตย สองพรรคที่เราเห็นเด่นๆก็คือคุณชัชชาติ และ วิโรจน์ คุณชัชชาติและคุณวิโรจน์ลักขณาอดิศรแห่งพรรคก้าวไกล ก็ถือว่าเป็นกลุ่มประชาธิปไตยด้วยกัน คุณวิโรจน์มีความคิดความอ่านที่เฉียบแหลมคุณวิโรจน์มีฝีปากที่เฉียบคม คุณวิโรจน์จะสามารถกล่อมพี่น้องชาวกรุงเทพได้หรือไม่ คุณวิโรจน์อยู่ฝั่งเดียวกับเพื่อไทยเป็นฝ่ายค้านมาด้วยกัน ฉะนั้น คนจะแหยงฝ่ายค้านหรือเปล่า เพราะว่าคนกรุงเทพนี่กลัวการปลุกระดมกลัวการประท้วง ตรงนี้แหละครับ มันเป็นเรื่องสำคัญที่จะให้คนกรุงเทพได้ตัดสินใจยากหน่อย เอาละอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงยังไงก็แล้วแต่ ผมก็ต้องเอาใจช่วยทุกคน แต่สิ่งที่มาพูดวันนี้ก็คือเรื่องของสองฝ่ายสู้กันระหว่างระบอบประยุทธ์กับระบอบทักษิณ ตามดูกันครับท่านผู้ชม เอาละ เรื่องของ เรื่องของ โรคภัยไข้เจ็บโควิด -19 มันยัง แพร่ระบาดหนัก ยิ่งใกล้สงกรานต์ยิ่งหนัก ผมก็เชิญชวนท่านเลี้ยวไปแพทย์ทางเลือก ไปที่เบต้ากลูแคนครับหน้าจอ add ไลน์เข้ามามันสร้างภูมิต้านทานได้อย่างน้อยมันสร้างเซลล์เพชฌฆาตไว้ฆ่าอะไรที่เป็นสิ่งแปลกปลอมเชื้อราไวรัสปรสิตตอนนี้มีโปรพิเศษซื้อ4ขวดแถมฟรี1ขวดครับ นะติดต่อเข้ามาได้ทั้ง2หมายเลขด้วยกัน นะรายการบุญรวีตีข่าววันนี้ลาไปก่อนนะครับท่านผู้ชมพรุ่งนี้เรามาคุยกันใหม่หาประเด็นเด็ดๆมาเล่าให้ท่านฟังกัน นะครับ ลาไปก่อนนะครับจากกระผมบุญรวียมจินดาสวัสดีครับท่านผู้ชม